วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร Sakamoto แบบเร็วๆให้ฟัง โดยค่าวางเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,250 ตีเป็น cone AOE โดย Sakamoto จะมี passive ก็คือทุกครั้งที่ตัวละครนี้โจมตีจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเอง โดยจะขึ้นอยู่กับขั้นอัปเกรดของตัวเอง ยิ่งอัปเกรดเยอะยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ต่อการโจมตีเยอะ โดยในขั้นแรกจะเพิ่ม damage ต่อการโจมตี1ครั้งอยู่ที่ 0.8% ในอัปเกรดขั้นที่ 2 ก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็น Circle AOE และ damage ที่เพิ่มจากการโจมตีจาก 0.8 ก็กลายเป็น 1% ในการอัปเกรดครั้งที่ 4 ก็จะเปลี่ยนท่าการโจมตี แล้วก็จะมี Circle AOE ที่ใหญ่ขึ้น เพิ่ม damage ต่อการโจมตีก็จะเพิ่มเป็น 1.2% ในอัปเกรดครั้งที่ 6 ก็จะเปลี่ยนท่า passive เพิ่ม damage ก็จะเป็น 1.8% ในอัปเกรดครั้งที่ 8 ก็จะมี AOE ที่ใหญ่มาก แล้วก็ passive เพิ่ม damage อีก 2% โดยเมื่ออัพ max แล้ว damage ก็จะประมาณนี้ ซึ่งจริงๆมาแรงได้มากกว่านี้อีก อันนี้ยังเวลไม่เต็ม โดยก็จะประมาณนี้ คิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ฝากบอกในคอมเมนต์หน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชม